เกิดอะไรขึ้นเมื่อทางพี่แพรว
อืม
อ่าบอสแพรวนะคะ โพสต์คลิปคลิปนี้ลงทัวร์ไปลงน้องเพลงพิมพ์ลดาช้ำเลยพี่น้อง
แม่นค่ะ
คือบอกตรงๆว่าคลิปนี้เป็นคลิปในวันเกิด วันเกิดก็ยังไม่เว้นวันเกิดของน้องเพลงที่ว่ามี
คือ ค่ะ
meeting ครั้งแรกของน้อง
ใช่
คือที่เขาบอกในมือนี้เนี่ย เออวันเกิดมันผ่านมาสองสามวันแล้วนะ แต่ในแอปดำตอนนี้เดือดมากๆไม่ยอมจบ
ไม่ยอมจบไม่หยุดยังโจมตีน้องเรื่อย ๆ แล้วใช้คำที่รุนแรงมากพี่น้อง่คะ
ใช เออเรื่องเอาง่ายๆเรื่องเสียงของน้อง
เออ
เรื่องการร้องเพลงของน้องเนี่ย มันมีดราม่ามาตลอดอยู่แล้ว ไม่ว่าน้องจะร้องอะไรแม้กระทั่งเพลงตัวเอง
อืม ค่ะ
น้องก็ยังโดนนะคะทุกคน แต่ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ว่าร้องช่วงที่แม่แพรวอัดลงแม่แพรวจะเดินขึ้นเวทีไปอวยพรให้น้อง
อืม ค่ะ
แล้วมันเป็นเพลงที่ร้องว่าผู้หญิงคนนี้สัญญาจะเก็บรักษาใจเธอแบบขอบคุณที่รักผู้หญิงคนนี้ประมาณเนี้ย
แม่น
ซึ่งน้องร้องไห้ในตอน
ร้องไห้ไปด้วย ร้องเพลงไปด้วย
ใช่ แต่ว่าคลิปไม่เห็นหน้าน้อง
เออ
เพราะว่าเขาถ่ายเอาแค่แม่แพรวแต่ได้ยินเสียงน้อง
อืม
คนไปโฟกัสตรงเสียงว่าป๊าดมันคือไหลได้ปานนี้
เออเสียงเป็นแนวนี้ติ ไปกินน้ำบ่หนู อะไรทำนองนี้เยอะมากมายพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวเราจะเปิดคลิปเนาะให้
ค่ะ
ให้ฟังกันสักนิดหนึ่งสำหรับเป็นคลิปที่เป็นประเด็น คลิปที่
ค่ะ
อ่า ยังไงล่ะ เป็นที่จับตามอง
เพลง อ่า เพลงที่เป็นดราม่าเอาง่ายๆซะ
อา ๆ
คือนิดเดียว
อันนี้ อ่า พี่น้องคะ อืม
คืออยากให้ทุกคนดูอีกมุมหนึ่งก่อนนะคะ มุมอ่าในแอปดำที่เขาเอาไปลง อันนี้จะให้ดูแค่ภาพ
อืม
คือมันเป็นช่วงที่น้องร้องไห้ค่ะทุกคน
ค่ะ
น้องไห้เลยเพลงนี้เป็น แต่อันนั้นไม่เห็นในเนี่ย
อืม
มันจะมีช่วงที่ว่าอันนี้ในแอปดำใช่ไหม มันจะมีในแอปดำในคำพลอยที่ฉันส่งให้
ในแอปดำ อ๋อ
คืออันนั้นมันจะชัด มันจะเห็นหน้าน้องชัดเลยในคนนี้ที่เอาลง
ใช่ ๆ ที่แฟนคลับเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดสักครู่พี่น้องคะ
ค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ดูว่า
อืม
ตอนนั้นน้องร้องไห้ แล้วตอนนั้น เอฟ ซี กำลังเดินเข้าไปกอดน้อง
ใช่ อะ
เนี่ยค่ะพี่น้อง
นี่เลย
นี่คือไห้ แล้วพอพอแม่แม่ เอฟ ซี น่ะพากันยางเข้าไปกอดน้อง เพราะว่า เนี่ย ช่วงนี้เลยผู้หญิงคนนี้สัญญาเนี่ยกำลังร้องเพลงนี้แล้วข้างหลังก็เป็นภาพโปสเตอร์ที่ถ่ายกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แล้วการที่น้องร้องไห้เนี่ย เบิ่งไปเรื่อยพี่น้องมันสิเห็นช่วงที่ว่า เนี่ยบ่ไหวตอนนี้คือบ่ไหวแล้ว
อืม เหมือนกับ เออ ก็คนแบบมันตื้นตันใจอะเนาะที่แบบกว่าจะมีวันนี้
ใช่
กว่าจะแบบมี
อืม
เอฟ ซี แม่ กว่าจะเป็น อ่า เพลงพิมพ์ลดา
เป็นเพลงพิมพ์ลดาในวันนี้ในมื้อนั้นน้องก็ได้แบบแรง
ค่ะ
support จากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลายแฮงค่ะพี่น้อง
อืม
เนี่ย มันก็จะมี พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อยู่หน้าเวที
อืม
คือน้องร้องไห้มากๆเนี่ยเขาไปกอดน้อง ตอนนี้คือน้องบ่ร้องแล้วน้องร้องบ่ไหวก็สิมีนักร้องผู้หนึ่งมาเสริมแทน
อืม
ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง
ค่ะ อืม
เพราะว่าในคลิปนั้นนะแม่แพรวไปอวยพร แม่แพรวก็บอกถึงหลายๆเรื่องเลยเนาะไปฟังจะเข้าเนี่ยบางอ่าค่ะ
แม่นค่ะเดี๋ยวเราจะเปิดให้ฟังกัน อ่า สักครู่พี่น้องค่ะ
ที่แม่แพรวได้แบบอวยพรให้น้องในวันเกิด แต่คนไปจับประเด็นในเสียงของน้องที่มันเป็นที่น้องร้องไห้
อืม
แล้วน้องร้องเพลงเพี้ยนออกมา
อ่า ประมาณช่วงนี้
ค่ะ
คือแพรวในฐานะที่เป็นอ่าที่เป็นหรือว่าเป็นแม่ในวงนะคะเป็นแม่ที่ดูแลน้องเพลงนะคะ ก็ในวันนี้ก็ พอเรามองขึ้นมาเรารู้สึกว่าเราภูมิใจ เพราะดีใจนะคะปลื้มใจประทับใจ ที่หนูได้ดึงเอาความสามารถของเจ้าของออกมาทำให้มีผลงานทำให้มี เอฟ ซี ทำให้มีแม่แม่บ้านฮักที่รักกันอย่างเหนียวแน่น
เชิญเชิญคุณเตอร์ คุณเตอร์บ้าง เบื้องหลังเลยครับ เบื้องหลังของน้องเพลงพิมพ์ลดาเบื้องหลังความสำเร็จของน้องก็จะมีครูเตอร์นะครับ
ใช่ค่ะคุณเตอร์เชิญค่ะ น้องนิวตันด้วยนะลูก
มาลูกมา
น้องนนท์แล้วก็ ไม่ว่าจะผ่านอุปสรรคมามากมายสักเพียงไหนนะคะ คือหนูกลับมามันมาได้เพราะคำสั่งสอนของของแม่ของพ่อ ของแม่แพ้วหนูเชื่อฟังแล้วก็เฮ็ดตามในสิ่งที่แม่แนะนำแม่บอก อย่าตอบโต้ เขาสิเว้าหยังก็สร้างเขาเฮาเฮ็ดดีเฮาจงมั่นใจในความดีของตัวเฮาเฮาบ่ได้ไปติดไปพานไผเฮาสร้างผลงาน เราทำงานทำด้วยหัวใจกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ ผู้มีพระคุณ คิดดีทำดี แล้วความดีจะเป็นเกราะป้องกันตัวหนูเองนะลูกนะ
อื
ค่ะ
ม
ไปอ่านคอมเมนต์มานี่พี่น้อง แทนแทนที่คลิปนี้จะเป็นคลิปที่แบบคนมา เออ มาเอ็นดูน้องนู่นนั่นนี่ แต่กลับเป็นคอมเมนต์ที่บั่นทอน
เออ
มาก
ใช่ บั่นทอนจิตใจอย่างมากเนาะ
ๆค่ะ
อ่ะ ซะเหนื่อย ลองอ่านคอมเมนต์สักนิดนึงให้แฟนคลับได้เห็นกัน
<coughs> ค่ะ อันนี้เป็นคอมเมนต์ที่อยู่ในขอคอมเมนต์ในแอปต่อๆก่อนนะคะ ค่อยไปคอมเมนต์ในของคุณแม่แพรพราว
ค่ะ
คือในแอปต่อๆก็เพลงเดียวกันเลยช่วงเดียวกันแต่คนละมุมภาพเฉยๆ
ใช่
มันไม่ใช่แล้วนะแบบนี้เออ
อืม ไม่ใช่ยังไง
ทางผู้สร้างก็บอกว่าดูสถานการณ์หน่อยนะคะ ร้องไห้ตั้งแต่ต้นจนจบเพลง เสียงสั่นเป็นปกติค่ะ เสียงไหลมากค่ะ
อืม โอ้โห เยอะมาก
คิดว่าฟังเทศน์แล้วกันเนาะ
น้ำตาสิไหลซึ้งว่าซั่น
เออ
โอ้โห
ข้อยว่าข้อยร้องม่วนก่อนเดะ เออ
อืม
แล้วก็บอกว่า รู้สึกว่าเสียงเราเพราะขึ้นมาทันทีเลย คอมเมนต์ก็คือไปทางเดียวกัน
อืม
บอกว่า ขอน้ำปลาแหน่จ้า พี่น้อง
อืม
คือ โอ๊ย เสียงแหมเติมน้ำปลาแหน่
อืม
เออคือว่าจั่งซั้น
ก็เข้าใจเนาะ เข้าใจว่า เออ คนร้องไห้ มันก็ต้องแบบ
ค่ะ
ก็ มันก็มีสะอื้น มีแบบ เออตื้นตันใจแหละ
อืม นักร้องคาราโอเกะนะแบบเนี้ย ติดตามมาตั้งแต่แรกคือแบบโอ๊ย เลิกร้องเถอะหญิง
อืม
แม่นหยังอีกล่ะสูข่อยหายใจบ่ทั่วท้องแท้น้อเพิ่นว่าจั่งซี้
อา
แล้วทางคอมเมนต์ของคุณแม่แพรวพราวที่มันมีประเด็นขึ้นมาก็คือ น้องเพลงเห็นทุกคอมเมนต์นะ เพราะว่าน้องเพลงเข้ามาคอมเมนต์เหมือนกัน
อืม
น้องเพลงบอกว่าขอบคุณแม่แพรวนะคะ
ใช่
ที่รักเด็กคนนี้ รักแม่แพรวนะคะ แล้วก็มันมีคอมเมนต์ที่มาบั่นทอนน้องนั่นแหละ เพราะว่ามันเสียงคือเป็นแนวนี้เนาะอีหล่า
อืม
จั่งซี้ค่ะพี่น้อง โอ๊ยเนาะเสียง
อืม
เออ เสียงแบบนี้ช่วงปีใหม่แถวบ้านข่อยบ่อึด
อืม
เออ พี่น้องเสียงหลายๆ เออ คือว่านักร้องหมอลำคือร้องเพลงจั่งซี้ งึด
อืม
เอาอะไรมาร้องเนี่ย แพรวพราว เสียงเพี้ยนไหมคะ เสียงบ่ผ่านเลย เออ
เยอะ
เสียงแหม ไม่อคตินะคะ ฟังกี่ครั้งก็เพี้ยน คน คนละคีย์เลยต้องหาครูสลาแนะนำ คือคนนี้บอกว่าไม่ได้อคตินะ แต่ฟังกี่ที น้องเพลงก็ยังร้องเพลงเพี้ยน
อืม ค่ะ
เฮ้อ ก็คือแบบยังจะร้องอีก เสียงแหม เสียงแหม เออ พี่น้อง เนี่ย เสียงน้องก็คืออธิบายก็คือเสียงน้องอ่ะสะอื้นร้องไห้ออกมา เสียงแบบนั้นมันเป็น เออ ฟังฉันยังรู้เลยว่าเป็นเสียงของคนร้องไห้สั่นๆอ่า
อืม ค่ะ
รักน้องเพลงนะ เนี่ยพี่น้อง เสียงไม่ผ่านเลย เสียงไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ พูดตรงๆนะคะ ไม่ได้อะไรกับน้อง แต่คือเสียงไปไม่ได้เลย
อืม
ประมาณนี้
เยอะแยะมากมาย
คืออยากอธิบายแน่นอน เราก็อยากอธิบายว่าน้องอ่ะ
ค่ะ
น้องร้องไห้
ในช่วงนั้น
ค่ะ
คนร้องไห้แล้วก็ร้องเพลงไปด้วย อืม มีไผเสียงม่วนบ่
แมน
<chuckles> อันนี้แบบ อันนี้แบบขอความคิดเราเนาะ
เออ ไห้แล้วร้องเพลงไปนำไผเสียงม่วน
เออ ก็อยากให้พี่น้องเข้าใจในมุมมองของ
อ่า
มุมมองนี้บ้าง
ของของศิลปินด้วย แล้วเขาก็ร้องมีตติ้งกันของเขาไป
เออ อืม
แล้วบอกว่าเป็นหมอลำ ทำไมเอาเพลงนี้มาร้องเพลงนี้มันเป็นเพลงบ่เป็นเพลงเหมือนหมอลำ
อืม
เออ มันเป็นเพลงอีกสไตล์หนึ่ง
แม่น
เอามาร้องแบบนี้ก็ เออ เพิ่นสิร้องหยังก็แล้วแต่เพิ่น
เออ ก็เพิ่น
งานมีตติ้งบ่เป็นงานหมอลำ
เออ แม่น บ่ได้ไปแบบ ไม่ได้ไป ยังไงล่ะ ไม่ได้ไปแสดงเนาะ
แสดงหน้าเวที
ใช่ ก็คือแบบเพียงแค่การมีตติงเหมือนกับครอบครัวเล็ก
ค่ะ
ๆ มีแฟนคลับมา
ค่ะ
มีพ่อกับแม่ มีแม่แพรวอะไรนี่แหละ
ค่ะ
ถึงเรื่องราวที่แบบ โอ้ พี่น้องคะ ถ้าพูดอะไรแบบเหมือนกับเราไปวิจารณ์เขาเนาะ ก็ใช้คำที่มันเหมาะสม หรือว่าใช้คำที่มันเซฟ ๆ กว่านี้ลงหน่อยก็ได้
ค่ะ
ลิโตนนั่นก็ลิโตนน้องเดะ
เหลือโตน เหลือโตนน้อง น้อง โอ๊ย จักเดือนแล้วน้อเจอแบบนี้มาตั้งแต่เพลงออกใหม่ใหม่พู้นไปร้องเพลงครั้งแรก
ค่ะ อืม
ไอ้เพลงน้องอะเนาะ อยู่บนเวที อ้าว ต้นฉบับเป็นแบบนี้เองเหรอ
อืม
เออ
นั่นแหละ บ่ว่าสิการร้อง การใส่ชุด การอันนั้นอันนี้เยอะแยะมากมายนี่ค่ะ
เยอะ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ อ่า ทาง ทีมงาน แล้วก็ทางแม่แพรว ทางบอส ทางน้องด้วยนะคะนั่นเองค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็มีข่าวเรื่องราวเพียงนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่น้องค่ะ ไปก่อนค่ะ